ไปดูความร่วมมือทางด้านการค้านะคะระหว่างไทยแล้วก็เมียนมาค่ะ ซึ่งเตรียมจะผลักดันความร่วมมือพัฒนาการค้ายั่งยืน ปรับปรุงห่วงโซ่สินค้าเกษตรตามมาตรฐานโลก เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการกีดกันทางการค้าค่ะ นายนภินทร ศรีสับพางนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ติดตามสถานการณ์การค้า เพื่อส่งเสริมการค้าชายแดนระหว่างไทยเมียนมาโดยเริ่มต้นที่รัฐฉานซึ่งเป็นแหล่งวัตถุดิบสินค้าที่สำคัญเข้าสู่ไทย โดยเฉพาะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และหารือกับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์รัฐฉานผบ.ภาคสามเหลี่ยมและคณะ ถึงแนวทางความร่วมมือระหว่างกันในประเด็นส่งเสริมการค้าสินค้าเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการค้าโลกที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต จากประเด็นสร้างผลผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ความร่วมมือแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ข้ามพรมแดน และส่งเสริมการค้าชายแดนระหว่างกันให้มากขึ้น โดยไทยเสนอแนวทางบูรณาการหน่วยงานรัฐ ประสานงานแก้ปัญหาทั้งระยะสั้นกลางแล้วก็ยาว และจะสนับสนุนข้อมูลทางนวัตกรรมองค์ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลูกข้าวโพด 75 วันนะคะ ซึ่งสามารถเก็บทั้งต้นแล้วก็สามารถปรับเป็นอาหารสัตว์นำไปทำปุ๋ย ผลิตสินค้าที่เป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งทั้งสองประเทศก็เห็นพ้องกัน และติดตามผลในอีก 3 เดือนข้างหน้าสำหรับพื้นที่ทำเกษตรของเมียนมามีประมาณ 80 ล้านไร่ อยู่ในรัฐฉาน 7.6 ล้านไร่ เป็นการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ 3 ล้านไร่ คิดเป็น 40% ของพื้นที่เกษตรทั้งหมดของรัฐฉานนะคะ ส่วนสถานการณ์การค้าชายแดนไทยเมียนมา 5 เดือนแรกปีนี้ ไทยนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประมาณ 1 ล้านตัน โดยนำเข้าจากเมียนมาเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือสปป.ลาวและกัมพูชา โดยสินค้าส่วนใหญ่จะส่งออกทางบก ผ่านด่านเมียวดีแม่สอดจังหวัดตากค่ะ